สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน Roblox Garten of Banban 7 ซึ่งใน map นี้ก็เป็น map fan-made นะคะ จะเป็นยังไงถ้างั้นล่ะคะไปเล่นกันเลย เดี๋ยวเราจะต้องรับบทบาทเป็นคุณแม่ตามหาลูกค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราก็ลงลิฟต์มานะคะ แล้วก็ถือรีโมทอยู่ในมือ แล้วก็มากดปุ่มสีขาวตรงนี้ แล้วก็ด้านขวาค่ะ มันจะมีคล้ายๆกับคีย์การ์ดค่ะ คีย์การ์ดสีขาวเนี่ยประมาณว่าเป็นคีย์การ์ดสีขาวนะคะ เราก็หยิบมา
แน่ใจนะอ้อมว่าเราลงมาถูกที่เนี่ย ที่นี่มันหลอนยังไงก็ไม่รู้
ฮาน่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงขึ้นมาได้มาก่อนแล้วเอาคีย์การ์ดลูดประตู
แล้วลูกของเราอยู่ไหนอ่ะ
นั่นน่ะดิ เฮ้ยพี่เคนต้องเป็นคุณแม่ไม่ใช่หรอเฮ้ยมันมีทางไปต่อเราเดินลงบันไดแล้วก็กระโดดขึ้นไปบนแผ่นสีชมพูตรงนี้ ซึ่งเราเนี่ยต้องค่อยๆระวังนะ ถ้าเรากดพลาดแล้วก็เราก็จะตกลงไปข้างล่าง
นี่มันเครื่องเล่นหนวดปลาหมึกนี่นะ
ซึ่งเราต้องกดชิปนะคะ เวลาเรากระโดดเนี่ยจะทำให้เรากระโดดได้เร็วขึ้นแล้วก็สูงขึ้นไกลขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็เดินขึ้นบันไดมา แล้วทางด้านขวาสุดค่ะ มันจะมีคีย์การ์ดสีเหลืองให้เรานะคะ เข้าไปเก็บก่อน แล้วก็เดินกลับไปค่ะ เราก็จะข้ามกลับไปฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็กระโดดระวังนะ นี่คือภารกิจสำคัญของเราแล้วล่ะ เราจะต้องสืบให้ได้เลยว่าลูกของเราเนี่ยหายไปอยู่ไหน เฮ้ย กระโดดชึบเฮ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว หลังจากนั้นเดินขึ้นบันไดมา แล้วเอาคีย์การ์ดสีเหลืองเนี่ยลูดประตูสีเหลืองค่ะ แล้วประตูเปิด เฮ้ยห้องนี้เป็นห้องสีชมพูเหรอ เฮ้ยต้องกดสวิตช์สีขาวตรงนี้
ว่าแต่ว่าที่นี่มันดูซีวิไลจังเลยนะ มันน่าจะไม่มีอะไรมารังแกเราหรอกมั้ง
ที่นี่เหมือนจะเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยนะ ตรงโซนตรงนี้จะเป็นห้องสีชมพู
ว่าแต่ว่าแถวนี้ไม่เห็นมีใครให้ถามทางเลยอ่ะ
รู้สึกจะเป็นเมืองของไซเลนเจียนนะ เราเดินตรงไปก่อน เฮ้ห้องนี้ยังไม่เจอใครเลยอ่ะ
อีกนิดเดียวก็กลายเป็น Silent Hill แล้ว
เฮ้ย มันคือไซเลนเจียนไม่ใช่หรอ มันจะเป็นตัวสีแดงๆ แล้วก็มีมือแขนหลายๆมือหลายๆแขนน่ะ
เฮ้ยนั่นไงทางออก
เฮ้ย ต้องเดินขึ้นบันไดไปหรือเปล่า ลองเดินขึ้นบันไดไปก่อนนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับมีใครอยู่ไหม
เฮ้ย รีโมทในมือมันสั่นๆยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ย เจอคีย์การ์ด หยิบคีย์การ์ดสีน้ำเงินขึ้นมาก่อน แล้วก็เอาไปลูดตรงนี้ โอเค ลูดแล้วก็เปิดประตูเลย
โอ้โหห้องอะไรเนี่ย
เป็นประตูสีส้มนะ
มืดตื้อๆเลยอ่ะ
ว้าว
เฮ้ยอะไรนะ
เฮ้ยนี่มันประชาชนของไซเลนเจียนนี่นะ
อย่าบอกนะว่าคนที่เขาหายไปทั้งหมดเขาถูกจับไปที่เนี่ย
ถูกจับไปทดลองผ่าตัดดัดแปลงเหรอ
แล้วนั่นใครอ่ะคนที่จะมาช่วยเราเปล่า
เฮ้ยไอ้เจ้าตัวนี้มันคุ้นๆนะฮะภาพตัดอยู่ดีๆก็ภาพตัดรูปไปเลยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เราอยู่ในห้องทดลองเหรอ ห้องวิจัยเหรอ เฮ้ยนี่นายเฮ้ยนายโดนทดลองไปแล้ว เฮ้ยดูดิ
มันน่าร้องไห้ใหญ่เลยเฮ้ย
เขานั่งร้องไห้อ่ะเขาโดนจับมาทดลอง
อย่าบอกนะว่ารายต่อไปจะเป็นเราที่ถูกจับทดลองอ่ะ
ต้องรีบหยิบคีย์การ์ดสีส้มก่อนที่มันอยู่บนเคาน์เตอร์ ต้องรีบไปละ
แม่ใครนะใจดีจุงวางไว้ให้ด้วย
ลุดปื๊ดก่อน เปิดประตูกันนะ เฮ้ยซ้ายขวา
รูดของเล่นให้บ้างนี่
เฮ้ยประตูสีม่วง มันใช้เวลาซื้อของเล่นปะเนี่ย เฮ้ยเลี้ยวขวาดิ ห้องนี้มีอะไร มีคีย์การ์ดสีม่วงเหรอพอดีเลยเราต้องการจะเปิดประตูสีม่วงลูดปืนกัน
ค่อยๆโผล่หัวเข้าไปนะเฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ย ไซเลนเจียนนายกำลังทดลองประชาชนของนายอยู่เหรอนายว่างมากใช่ไหมเฮ้ยนายกำลังหาเจ้าจัมเบอร์จอร์ดอยู่เหรออ๋อจัมเบอร์จอร์ดยังไม่อยู่ที่นี่เราต้องไปตามหาจัมเบอร์จอร์ดไอ้เจ้าลิงยักษ์สีเขียวน่ะเหรอ ฉันก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนในเมืองเนี่ยต้องเอาไปตามหาก่อนนะ
ไม่ตามได้ไหมอ้อมจะไปตามทำไมอ่ะ
เราก็มาหยิบรีโมทตรงนี้ก่อนรีโมทคอนโทรลเราก็เดินไปทางนู้นดีกว่านะโอ้โหห้องนี้นี่มันห้องทดลองวิจัยใหญ่นี่นะ ห้องนี้ก็จะออกไปได้นะลงมาได้ก่อนโอ้โห
อุ้ย คนเต็มเลย
ประชาชนไซเอนเจียนอยู่กันเต็มเมืองเลย
มาพวกนี้เขายังปลอดภัยกันอยู่ไปไหน
เฮ้ยหลบหน่อยหลบหน่อยเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีบุคลิกที่แตกต่างกันออกไปนะเฮ้ยเขาบอกว่า Welcome to Silentian
แล้วเราจะถามทางใครได้บ้างอะเนี่ย
เขาบอกว่าให้เดินตรงไปนะ
โอ้โห
เฮ้ยนี่คือเมืองทดลองของไซเลนเจียนเหรอ
แล้วเมืองนี้มันก็ยังใหญ่เลยเนี่ย
เราต้องเดินสำรวจเมืองแล้วก็ต้องถามประชาชนในเนี้ย
เฮ้ยนั่นไงคนนั้นน่ะอ้อมรีบตามไปถามเขาแล้ว
เพื่อจะถามทางเขาได้นะ
นายหยุดก่อนรอก่อนโอ้ยรีบไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเขากำลังจะไปไหนอ่ะเข้าบ้านแล้วเปล่า
น่าดิ
เราตามเขาไปดีมาก
ไม่ดี
ไม่ดีเหรอทางนั้นก็เลี้ยวซ้ายเฮ้ย
เฮ้ยนั่นไงคนนั้นคนนั้น
คนนี้เขาใส่หมวกเขาน่าจะบอกทางเราได้นะเราลองไปถามทางเขาดูกันดีกว่าเฮ้ยหวัดดีฉันมาตามหาจัมเบอร์จอร์ดน่ะ ฉันอาจจะบอกอะไรเกี่ยวกับคุณได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะโอ้โหมันจะเป็นประโยชน์มากเลย
น่าดิหลงทางตายแน่เลย
เหมือนกับว่าเรายังไม่ได้ข้อมูลจากเขาสักเท่าไหร่เลยนะเขาก็แบบว่าไม่ค่อยแบบสามารถจะบอกข้อมูลเราได้เยอะสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ยังดูแบบน่าสงสัยอยู่นะเราก็เดินกลับไปก่อนเดินกลับไปที่ร้านอาหาร
คนนั้นน่ะ
ดูเหมือนจะเป็นบาร์หรือว่าเป็นคลับนะ
เขาน่าสงสัยใช่ไหมแต่เราน่าสงสาร
เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเดินไปที่ผับบาร์แล้วก็เข้ามาในนี้ดูเหมือนจะเป็นคาเฟ่หรือผับบาร์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วก็มาหยิบคีย์การ์ดตรงนี้เฮ้ยใครกันนะมาทิ้งคีย์การ์ดไว้ตรงนี้
ว่าแต่ว่าร้านเขาปิดนี่นา
มันเข้าจากอีกทางนึงก็ได้หรือเปล่า
อะจริงดิ
นี่ไงเข้าทางด้านหลังร้านขึ้นบันไดไปก่อน เขาบอกว่าให้มาถามคนในเนี้ยเราจะต้องมาสืบจากบาร์ที่นี่ไม่ไง ยังไม่ปิดซะหน่อยได้เวลาเปิดบาร์แล้วเพราะว่าตอนกลางคืนแล้วสินะ ไปดูดีว่าจะเจอใครเข้ามาก่อนแล้วก็ลงไปข้างล่างนี่เสียงดนตรีโหทำไมมันเศร้าโศกแบบเนี้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยนายเหมือนคนตัวเมื่อกี้เลยอ่ะเฮ้ยเขาบอกว่าให้กลับไปเอากุญแจสีแดงเหรอเดี๋ยวนะนายรู้จักจัมเบอร์จอร์จหรือเปล่าถ้าทางเขาจะไม่รู้จักนะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปก่อนตรงนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปหยิบคีย์การ์ดสีแดงโอเคเราได้คีย์การ์ดสีแดงมาละแล้วก็เดินกลับไปคุยกับเขาต่ออีกรอบกันแล้วกันนะเผื่อว่าเขาจะมีข้อมูลลับบอกเราโอ้โหบางตัวนี่ถึงกับเมาค้างอยู่ดิ เมาหน้าทิ่มไปเลย <laughs> เราก็เดินผ่านไปกันละกันเราใช้คีย์การ์ดลูดประตูสีแดงออกมาสำรวจข้างนอกกันนะเฮ้
ถ้าทางจะอร่อยไง เฮ้ยตกใจ
ย ในอำเภออยู่ได้ไงอ่ะ ฉันกลับมาแล้วอ่ะฉันอยู่ที่ในเมืองเนี่ยที่นี่มีราชินีอยู่ในเมืองนี้ด้วยนะอ๋อ เป็นคำสั่งของราชินีจิงโจ้หรือเปล่าอ่ะ ตอนนี้ฉันต้องการอยู่คนเดียวนะแบบว่าเธอช่วยตัวเองก็แล้วกันเพราะนี่เขามีขีดการ์ดสีขาวอยู่ข้างๆในอำเภอด้วยนะเราก็รีบจิกเก็บมาก่อนเลย
นายอำเภอไม่เห็นหรอกดี
<laughs> แล้วก็เดินกลับมาที่ในบาร์เหมือนเดิมหลังจากนั้นก็เดินออกไปเลยแล้วกันดูเหมือนว่าในบาร์เนี่ยยังไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลยนะหลังจากนั้นเราก็เดินออกมาตามถนนสีแดงเหมือนเดิมเหมือนกับว่าเมืองที่เนี่ยมีหลากหลายสีมากเลยอ่ะเฮ้ย เราเจอตรงนี้ตึกสีฟ้า
ตึกนี้น่าสงสัยนะสีไม่เหมือนเพื่อนเลย
ลองเข้าไปก่อนโอ้โหอันนั้นน้ำมันเครื่องหรือยางมะตอยอ่ะเราก็เปิดประตูสีแดงก่อนนะลองเข้าไปดูก่อนโอ้โห
เฮ้ย
เอ้ย
ตกใจอีกแล้ว
เอ้ยนายเป็นไรอ่ะเฮ้ยนายกลัวอะไรหรอเฮ้ยเหมือนอาจจะเจออะไรบางอย่างนะโอ้โหยางมะตอยเพียบเลยเดินขึ้นบันไดขึ้นมาข้างบนก่อน
แต่ว่าเขากลัวอะไรนะแปลกจังเลยแถวนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยอ่ะ
เราเดินขึ้นมาจนสุดแล้วนะนั่นน่ะดิลองเปิดประตูเข้าไปดูก่อน
อะโดมันจะซักแค่ไหนกันเชียว อะไรอะไร
เอ้ยนั่นมันจริงๆเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
วิกเตอร์ฟิกเกอร์
หนีแล้วอ้อม
ฉันหิวจังเลยเฮ้ยในที่สุดฉันก็เจอเธอเธอเนี่ยไม่ชอบเรื่องตลกของฉันใช่ไหม
เหม็นขำเล้ย
เฮ ยนายกลายร่างแล้ววิกเตอร์ฟิกเกอร์กลายร่างเฮ้ยฉันจะจับเธอนายอำเภอช่วยด้วยนายอำเภอ
หนีเร็ว ไหนนายอำเภอยังไม่มาเลยอ่ะ
เฮ้ยแย่แล้วนายอำเภอหายไปไหนเนี่ย
เราไม่น่ารอดแล้วล่ะวันนี้
เฮ้ยหนีก่อนจังหวะนี้ต้องกระโดดแล้วฮึบ้
โอ ยอย่างไกล
เฮ้ยเกือบไม่รอดเฮ้ยเขาหายไปแล้วอ่ะ
ลวงกันแวบมาแล้วไปเร็วไปเร็วหนีเข้าตึกก่อน
นายอำเภอจัดการแล้ว
เอ้ยแต่มันทางตันนี่นะ
เราหนีเข้ามาในห้องก่อนดูเหมือนว่าสถานการณ์จะเงียบไปแล้วนะลองเปิดประตูไปดูก่อนเฮ้ยวิกเกอร์ฟิกเกอร์เขากลายร่างแล้วเขากำลังจะตาย
อ้าวเฮ้ย โอ้ไม่โอ้ดูดิเลือดไหลเต็มเลย
ฉันกำลังจะตายนายช่วยเล่าเรื่องโจ๊กโจ๊กสนุกสนุกตลกตลกให้ฉันฟังก่อนได้ไหมโอเคฉันจะพยายามนะ เฮ้อฉันรู้สึกว่าฉันกินคนเข้าไปแล้วอ่ะฉันรู้สึกว่ารสชาติมันดีมากเลยนะไหนมีควรทำแบบนี้นะโอ้ไม่รอก่อนไม่สิทำไมเรื่องมันถึงได้เลวร้ายแบบนี้ล่ะ ฮ่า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  ไอ้นี่มันหิวมากขนาดนั้นเลยเหรอลาก่อนนะเพื่อนรักโอ้ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไว้ให้โดดเดี่ยวอยู่คนเดียว
โอ้ไม่เขาตุยแล้ว
วิกเตอร์ฟิกเกอร์เขาก็สลายร่างไปแล้วเขาก็ตุยหลังจากนั้นเราก็รีบหยิบคีย์การ์ดที่อยู่ข้างๆในอำเภอแล้วก็มาลูดปื๊ดลูดปื๊ดเพื่อเปิดประตูเหตุการณ์ไม่ปกติแล้วตอนนี้วิกเตอร์ฟิกเกอร์ตายแล้วเราจะต้องรีบไปสืบที่อื่นต่อ ดีๆเขาก็แบบหิวอยากไปมากินเราอะนะ
ว่าแต่ว่าเราจะไปที่ไหนต่อดีแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าให้เราเดินตรงไปที่โรงหนัง
เย้เราจะไปดูเอเวนเจอร์ภาค8กัน
ไม่เขาบอกว่ามันมีความลับในโรงหนังต่อนะสิ
เอาอีกแล้วหนังผีแล้วปะเนี่ย
เขาว่ากันว่าจัมเบอร์จอร์จอยู่ในโรงหนังนะ
เฮ้ยนี่ไงอ้อมไปเขาเขียนว่า theater ไปทางนี้
อ๋อเราไปตามลูกศร
นั่นไง
เขาบอกว่าให้เข้าไปที่โรงหนัง theater อ๋อนั่นไงเหมือนจะเป็นโรงหนังร้างนี่แหละหรือว่าโรงหนังเก่าๆนี่แหละนะแถมมีแบบประตูรั้วเหล็กกั้นไว้ด้วยเฮ้ยมันเปิดได้เราเข้ามาก่อน
อ๋อหอ
มีสติงเกอร์ฟิงอยู่ด้วยเหรอ
ตัวเบ้อเร่อเลย
สติงเกอร์ฟิงเฮ้ยนายเห็นลูกฉันนะเปล่าเฮ้ยมีคีย์การ์ดอยู่ด้วยเก็บไว้ก่อนโอ้ฉันรู้สึกดีใจยังไงแบบบอกไม่ถูกอะเมื่อได้เจอเธอเธอยังมีชีวิตอยู่ก็ดีแล้วล่ะแต่ว่าฉันอยากจะบอกเธอว่าเจ้าลูกตัวเล็กของเธอน่ะอาจจะได้รับอันตรายก็ได้นั่นเป็นเพราะว่าเธออาจจะดูแลลูกของเธอไม่ดีนะลูกเธอก็เลยซุกซนแล้วก็หนีหายไปยังไงล่ะ
นั่นไง
หรืออาจจะโดนจับตัวไปก็ได้เฮ้ยจิตไหน นายไม่มีอะไรจะพูดที่มันดีไปกว่านี้แล้วเหรอนายนี่มันสมองฝ่อชัดๆเลยนายพยายามจะโทษว่าที่ลูกๆของฉันหายไปเป็นเพราะแบบฉันเป็นแม่ที่ไม่ดีใช่ไหมเป็นไปไม่ได้หรอกยังไงฉันจะต้องตามหาลูกของฉันให้เจอฉันไม่พึ่งนายก็ได้นายนี่มันพึ่งแทบจะไม่ได้เลยนะ
แล้วเราจะพึ่งใครอ่ะ
เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเข้าไปในโรงหนังบางทีโรงหนังจะนำทางเราไปสู่ความลับอะไรบางอย่างก็ได้เอาล่ะสติงเจอร์ฟิงนายหมดประโยชน์ละ ตอนนี้เราจะต้องเข้าไปใน theater จริงๆอะนะ
นั่นไงที่ขายตั๋วไปซื้อตั๋วกันเร็ว
เราต้องไปซื้อตั๋วหนังหรือเปล่า
คุณครับขอตั๋วหนัง2ใบป๊อปคอร์นชุดหนึ่งครับ
อ๋อขอโค้กแก้วหนึ่งด้วยนะ
เอาโค้กซีโร่นะครับ
<laughs> โอเคเราก็เอาคีย์การ์ดนะคะที่เราได้มาเนี่ยรูดประตูกันให้ประตูเปิดค่ะเข้าไปในโรงหนัง
โอ้ว้าวดูโปสเตอร์หนังดีมีน่าดูตั้งหลายเรื่องอ่ะ
โอ้โหมีตั้งหลายโรงแต่ว่าเข้าดูไม่ได้เลยสักโรง
อ้าวเฮ้ยงานงอกแล้วแล้วเขาฉายให้ใครดูเนี่ย
<laughs> เขาเอาไม้มาปิดไว้หมดเลยอ่ะ
โดอย่าไปแคร์อ้อมนู่นหนังที่เรากำลังจะไปดูนี่เรื่องโอเปร่าเบิร์ด
ขอไปล่าเบิร์ดเหรอบังคับด้วยเหรอเข้าไปดูดิโอ
เฮ้ยมันต้องเจ๋งแน่ๆเลย
้ โรงหนังใหญ่มากที่นั่ง VIP หรือเปล่าเฮ้ย
เอาไปเลย 10 เต็ม 10ป่ะ
ข้างล่างมีคนอยู่ด้วยลองไปดูดิเขาเป็นประชาชนของเมืองไซเลนเจียนนะกำลังทำอะไรอยู่ควบคุมอะไรอยู่เหรอ
หรือว่าเขาอยากดูหนังกับเราอ่ะ
อ๋อ เหมือนเขากำลังจะทดลองหรือว่าควบคุมอะไรบางอย่างจากสร้อยคออันเนี้ย เฮ้ยเขาต้องการให้เราเนี่ยไปเปิดไฟเหรอเพื่อส่งพลังงานให้กับสร้อยเส้นนี้เหรอ ก็น่าสนใจดีนะเราไม่ค่อยจะรู้เนื้อเรื่องมันสักเท่าไหร่หรอกเดาๆไปก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
สวิตช์เปิดไฟอยู่ตรงไหนอะเนี่ย
เหมือนจะมีแหล่งพลังงานนะเราต้องเปิดไฟในโรงหนังก่อน
เฮ้ยปิดเอง โอ้ยน่ากลัวจังเลยแถวเนี้ย
แค่เดินผ่านมันก็มีพลังงานบางอย่างเปิดไฟในโรงหนังให้แล้วเหรอ
โอ้ยรีบไปดีกว่าอ้อมมันหลอนกว่าหนังอีกนะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เจ้านี่มันทำอะไรอ่ะเอ้ยไม่ยืนนิ่งๆอ่ะ เหมือนเขาตาค้างอ่ะ โอ้ขอบคุณมากเลยนะที่เปิดไฟให้นะทำไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าอย่าทำมันงี้บ่อยๆนะมันเสียวสันหลังอ่ะ
โอ้ยหัวใจแทบวายอะ
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปก่อน รู้สึกว่าข้างบนเนี่ยเรายังไม่ได้ไปสำรวจเลยนะ
ไม่เอาไม่ดูมันแล้วหนังอ่ะออกจากโรงหนังกันดีกว่าอ้อมก่อนที่เราจะตุยเย่อยู่ในนี้นะ
ยังไม่เจอจัมเบอร์จอร์ดเลย
เขาไม่อยู่หรอกตัวเขาตั้งใหญ่
เราต้องตามหาจัมเบอร์จอร์ดให้เจอ อันนี้น่าจะเป็นอัปเดตในตอนที่ 4 part ที่ 4 นะ
แต่พี่เคนว่านะเราต้องเตรียมอุปกรณ์ไว้สู้กับพวกมันว่ะพี่เคนเห็นมันมีทางสายร้านขายอุปกรณ์อะไรสักอย่างด้วยไปดูไหม
ตอนนี้ออกมาที่ร้านกว้างแล้วนะ ตั้งไง เหมือนจะเป็นร้านขายอุปกรณ์จริงๆด้วยพี่เคน
ไปดูเร็วไปดูเร็ว
เหมือนอย่างที่พี่เคนสงสัยแล้วล่ะ เราไปดูกันดีกว่า รู้สึกว่าที่ตึกนั้นน่ะ อาจจะมีของขายก็ได้นะ
อาจจะมี rocket launcher ขายก็ได้นะได้ถือแทนรีโมทนะยิงให้มันบึ้มบั้มไปเลยนะ
เออ ก็ดีนะ ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันสะดวกสบายดีนะเฮ้ย รู้สึกมันไกลอยู่นะ รู้สึกว่าจะเป็นตึกแรกๆที่แบบเราเจอนะ ก่อนที่เราจะเลี้ยวไปที่โรงหนังอ่ะ
แน่ใจนะไม่หลงอ่ะ
นั่นไง เจอแล้ว มันคือทรูมาร์ทเหรอแต่ในเนี้ยมันจะมีอะไรเงื่อนงำอะไรให้เราตามหาเหรอ
เขาต้องมี rocket launcher ขายแน่ๆเลย
แล้วเมื่อไหร่มันจะเช้าอ่ะ ดูเหมือนว่ามันกลางคืนตลอดเวลาเลยนะเนี่ย
โอ้จริงด้วยดิ
ใกล้ถึงแล้ว เดินต่ออีกหน่อย
ไอ้จีร้านเขาปิดอะอ้อมทำไงอะ
ก็เข้าทางด้านนี้เลยข้างร้านเลย
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปทำอย่างนั้นเดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นขโมยหรอก
แล้วไงต่ออ่ะ ตรงนี้เหมือนจะมีของให้เราเก็บหรือเปล่าเฮ้ย นี่เหมือนเป็นแหล่งพลังงานเลยอ่ะ ลองกดเปิดดูดิ
เฮ้ยนั่นไงประตูลับเปิดแล้ว
เฮ้ย ประตูเปิดแล้ว ลองเข้าไปดิ จะพาเราไปห้องไหน เฮ้ย เหมือนจะลงลิฟต์อ้าว
อะเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเขายังทำต่อไม่เสร็จ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกมใน Official ของ Garten of Banban 7 แล้วก็รู้สึกว่าเราจะได้เจอกับเจ้า Jumbo Josh แล้วก็ Silengian ด้วยนะ แต่ว่ายังเล่นไม่จบว่าสุดท้ายเนี่ยเขาจะลงเอยยังไงนะ โอเคจ้ะ ถ้าชอบ map fan-made ของ Garten of Banban 7 แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปกันแล้วนะพี่ปุ้ย
บ๊ายบาย